สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ สกู๊ปพิเศษศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่า สายใยพระเมตตาสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงติดตามเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรในทุกแห่งหนทั่วประเทศ และดำเนินพระราชกรณียกิจโครงการต่างๆ เพื่อบำบัดทุกข์และบำรุงสุขแก่พสกนิกรของพระองค์ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแก่ปวงชนชาวไทย ซึ่งศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่า เป็นอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริของโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จากเอกสารสืบสายใยพระเมตตา ในการแสดงแบบเสื้อจากผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยหน้าพระที่นั่ง ณ พระที่นั่งวิมานเมฆ พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2537 ได้กล่าวถึงพระราชดำริครั้งแรกในการส่งเสริมอาชีพหัตถกรรมสืบเนื่องมาเป็นศิลปาชีพดังนี้ ประวัติความเป็นมาของศิลปาชีพ เริ่มต้นจากความสนพระราชหฤทัยอย่างจริงจังของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในอันที่จะส่งเสริมอาชีพหัตถกรรมของราษฎร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนหมู่บ้านต่างๆ ขณะตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักในต่างจังหวัด พระราชดำริครั้งแรกในการส่งเสริมอาชีพหัตถกรรม มีขึ้นเมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. 2508 ระหว่างประทับที่วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรที่หมู่บ้านเขาเต่า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงชักชวนให้หญิงชาวบ้านหัดทอผ้าฝ้ายขาย โดยโปรดเกล้าให้จัดหาครูทอผ้าจากจังหวัดราชบุรีมาช่วยสอนให้ ปรากฏว่ากิจการทอผ้าขาวม้าและผ้าซิ่นพื้นเมืองดำเนินไปด้วยดีพอสมควร ถือได้ว่าเป็นพระราชกรณียกิจแรกทางด้านการส่งเสริมอาชีพหัตถกรรมแก่ราษฎร ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงริเริ่มขึ้น และมีพระราชดำริให้ส่งเสริมอาชีพทอผ้าฝ้ายด้วยกี่กระตุก เนื่องจากในช่วงมรสุมชาวประมงในหมู่บ้านจะว่างงานประกอบอาชีพไม่ได้ ในระยะแรกใช้บริเวณใต้ถุนศาลาวัดเขาเต่าในการฝึกทอผ้า ต่อมาเมื่อปีพ.ศ.
2509 มีราษฎรน้อมเกล้าถวายที่ดินประมาณ 3 ไร่เศษ จึงได้มีการสร้างศูนย์ฝึกอบรมทอผ้าบ้านเขาเต่าที่ใช้ประโยชน์อยู่ในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จมาทรงเยี่ยมศูนย์ฝึกอบรมทอผ้าบ้านเขาเต่า 4 ครั้ง โดยครั้งแรกได้พระราชทานรางวัลเหรียญทองคำให้แก่นักเรียนทอผ้าที่มีความขยันจำนวน 13 ราย นางณัฐการเอี่ยมสำอางอายุ 76 ปี ประธานกลุ่มศูนย์หัตถกรรมทอผ้าบ้านเขาเต่าเล่าว่า ครั้งแรกที่ได้เข้ามาในโรงทอผ้าเขาเต่า รู้สึกประหม่านิดหน่อย ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จมาและท่านได้ถามเราว่าเป็นไงบ้างคะสบายดีไหม ชาวบ้านทั้ง 13 คนไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยสักคำ ได้แต่ยิ้มอย่างเดียว เพราะพวกเราประหม่าและไม่กล้าพูด ไม่รู้จะใช้คำศัพท์แบบไหน พระองค์ท่านได้มาสอนพวกเราทุกอย่าง เกี่ยวกับการทอผ้าชนิดของผ้าและมีการยกดอก ยกดอกก็มีหลายลาย มีผ้าสโลง ผ้าขาวม้า ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ มีตัดเสื้อผ้าสำเร็จรูป ซึ่งเราได้มีโอกาสถวายพระองค์ท่าน2 ครั้งที่เมืองทองธานี ความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ท่านหาที่สุดมิได้ รักพระองค์มาก รักโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับ รักแบบชื่นชมและบูชาทั้งสองพระองค์ ท่านเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ เป็นทั้งผู้ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ท่านให้มา ทำให้ทุกคนชาวเขาเต่าได้มีอาชีพ มีรายได้มาจนถึงทุกวันนี้ รู้สึกปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น จึงสั่งลูกสั่งหลานให้ทำอาชีพนี้ต่อไป ถึงแม่จะเสียชีวิตไปแล้วก็ขอให้ทำต่อไป
ก็พระองค์ท่านพระเสด็จมาพระราชฐานที่พระราชวังไกลกังวลนะ พระองค์ท่านก็ มาที่เขาเต่านี่แหละมาเขาเต่าประจำ นี้ มาแล้วก็เห็นว่า เมืองเขาเต่าอ่ะ ต้องนั่งผิงไฟ ไม่ได้ออกป่าแล้วต้องนั่งผิงไฟประจำ เพราะมันเป็นหน้าหนาวสมัยนั้นน่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงพระองค์ท่านก็เลยรับสั่ง ว่าให้มีอาชีพเสริมให้แก่แม่บ้านเรือประมงเถอะเวลาเรือประมงออกเรือไม่ได้ ก็เลยว่า ออกเรือไม่ได้ก็ให้สอนทอผ้าจ้างโดยจ้างครูมาสอนจากราชบุรี จากดอนยายหอมดอ สี่แยกปากท่อ มาสอนที่ใต้ถุนศาลาวัดเขาเต่า หาที่สุดไม่ได้เลย หาอีกไม่ได้เลยอ่ะ พูดถึงว่า บ้านะทั้งสองพระองค์อะค่ะทั้งสองพระองค์เลย ทั้งสองพระองค์ที่รักมากรักโดยที่ไม่มีใครต้องบังคับ รักแบบ ชื่นชมบูชา แล้วพระองค์ท่านเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งผู้ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้มาเนี่ยค่ะ ที่ได้ทุกคนชาวเขาเต่าที่ทอผ้าได้มีอาชีพกันทุกวันทุกวันเนี่ย ก็เพราะพระองค์ท่านนะคะสั่งลูกสั่งหลานเลยสั่งว่าให้ทำต่อไปจนกว่าแม่หาชีวิตไม่แล้วลูกหลานก็ทำต่อไป
นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหินกล่าวว่า ปัจจุบันศูนย์ฝึกอบรมทอผ้าบ้านเขาเต่า ดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2507 ถึง พ.ศ. 2536 รวม 29 ปี และได้หยุดการดำเนินงานทอผ้าในปี พ.ศ. 2536 ถึง 2545 รวม 9 ปี ด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างด้วยกัน เช่น ค่าจ้างแรงงาน สมาชิกที่ทอผ้า และขาดการสนับสนุนต่างๆ จากหน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน ด้านตลาดและอื่นๆ ต่อมาในปี พ.ศ. 2545 ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ว่าราชการจังหวัด นายประสงค์พิทูลกิจจา นายอำเภอหัวหิน นายนิพันธ์ชลวิทย์ และเทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมกับคณะกลุ่มแม่บ้านเขาเต่า ที่มีความประสงค์จะอนุรักษ์และฟื้นฟูการทอผ้าให้คงอยู่ จึงได้ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงซ่อมแซม ตัวอาคารสถานที่ที่ชำรุดหักพัง และเปลี่ยนหลังคาเดิมเป็นสังกะสี มาเป็นหลังคามุงกระเบื้อง และทำห้องน้ำโดยได้รับความร่วมมือจากราษฎรในพื้นที่ คณะนักศึกษาที่มาพักแรม คณะทหารจากหาดทรายใหญ่ ซึ่งขณะนี้ได้รับงบประมาณจากเทศบาลเมืองหัวหิน ในการบูรณะต่อเติมอาคารสถานที่ในการทอผ้า อาคารแสดงสินค้าและอื่นๆ ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มทอผ้าจำนวน 25 คน ได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 8 นำอาจารย์มาสอนการทอผ้ายกดอกแบบต่างๆ อีกมากมาย และทางกลุ่มได้ขึ้นทะเบียน 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ผ่านการคัดสรรในระดับจังหวัด 4 ดาว ในปี พ.ศ. 2546 จึงได้พัฒนาฟื้นฟูการทอผ้ามาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับก็จริงๆแล้วศูนย์ทอผ้าเขาเต่านะครับ ก็เทศบาลนั้นก็ได้เข้ามามีบทบาทตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 นะครับตอนนั้นก็ท่านผู้ว่าประสงค์พิทูลกิจจาท่านเป็นผู้ว่าการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ท่านนิพันธ์ชลวิทย์เป็นท่านนายอำเภอนะครับร่วมกับชาวชุมชนหมู่บ้านเขาเต่าแล้วก็เทศบาลเมืองหัวหินมาร่วมกันปรับปรุงฟื้นฟูนะครับหลังจากที่ศูนย์ทอผ้าเขาเต่าในขณะนั้นเนี่ยได้เปิดทำการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 ที่นี่นะครับแล้วก็หยุดไปเมื่อปี 2536 นะครับแล้วก็มาเริ่มดำเนินการใหม่เมื่อปี 2545 นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะมาปรับปรุงฟื้นฟูเปลี่ยนหลังคากระเบื้องใหม่ นะครับเมื่อก่อนก็เป็นหลังคาสังกะสี แล้วก็เวลาชุมชนมาดูงานนะครับเราก็จะแนะนำว่าให้มาที่นี่นะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมโครงการพระดำริ ซึ่งก็จะมีอ่างเก็บน้ำเขาเต่าซึ่งเป็นโครงการชลประทานแห่งแรกของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับแล้วก็มาที่ศูนย์ทอผ้าเขาเต่าซึ่งเป็นปัจจุบันเป็นศูนย์หัตถกรรมทอผ้าแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะครับจากการที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงก็รู้สึกดีใจนะครับที่สามารถที่จะออกไปเป็นของฝากให้กับคนที่มาจาก ต่างจังหวัดแล้วก็เป็นของฝากที่มาจากคนที่มาจากต่างประเทศด้วย นะครับตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาถึงการที่จะให้ต่างชาตินะครับเข้ามาร่วมกันในการทำเวิร์กช็อปกับเรากับทางศูนย์แล้วทำผ้ามัดย้อมนะครับแล้วก็นำของที่เขาทำเองกับมือเนี่ยกลับไปเป็นของฝากได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความยั่งยืน ด้านการท่องเที่ยวและความยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจนะครับผมเชื่อว่า ศูนย์ทอผ้าเขาเต่าแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่คู่กับเมืองหัวหินตลอดไปแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวงนั้นได้ทรงก่อกำเนิดไว้นะครับก็ฟังจากผู้ที่รับเหรียญคนขยันนะครับซึ่งมี 13 คนในขณะนั้นเนี่ยครับนี่ก็เป็น1ใน 13 คนก็มีลูกๆเข้ามาช่วยดูแลท่านก็จะฝากฝังว่าถ้าท่าน สิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะให้ลูกหลานเนี่ยได้ดำเนินการต่อเพื่อให้อยู่คู่กับเมืองหินตลอดไปแล้วก็อยู่คู่กับพื้นที่เขาเต่าตลอดไปด้วยครับ
กรมการท่องเที่ยวจัดโรดโชว์จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2568 ณ ห้องแก่งกระจาน โรงแรมเดอะทรี ริเวอร์ไซด์ รีสอร์ท กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยสู่มาตรฐานสากล จัดอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ภายใต้โครงการ Thailand Green Tourism Plan 2030 ในแนวคิด Road to Global Sustainable Standard หรือเส้นทางสู่มาตรฐานสากลแห่งความยั่งยืน โดยจัดระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2568 เพื่อเตรียมผู้ประกอบการด้านสถานประกอบการที่พักขนาดเล็ก ธุรกิจนำเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว และชุมชนท่องเที่ยว ให้พร้อมเข้าสู่กระบวนการประเมินรับตราสัญลักษณ์ Thailand Good Travel และร่วมประกวด Top 100 Green Destination บนเวทีโลกตลอดช่วงที่ผ่านมา กรมการท่องเที่ยวได้ดำเนินการอบรม Thailand Green Coach เพื่อสร้างทีมพี่เลี้ยงผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำ และประเมินศักยภาพสถานประกอบการ ชุมชน ที่พักขนาดเล็ก และบริษัทนำเที่ยวให้มีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับเกณฑ์มาตรฐานสากลด้านความยั่งยืน ซึ่งที่ผ่านมามีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมแล้วกว่า 750 คน และมีผู้ผ่านการอบรมได้รับวุฒิบัตรเป็น Junior Coach รุ่นที่ 1 จำนวน 122 คน และมีการคัดเลือกเหลือเพียง 123 คน ที่จะได้เข้าร่วมอบรมอย่างเข้มข้น โดยโค้ชเหล่านี้จะจับมือกับผู้ประกอบการและแหล่งท่องเที่ยว เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมเตรียมเข้าสู่กระบวนการประเมิน เพื่อให้ได้มาตรฐานการรับรองและต่อยอดสู่การประกวดระดับโลก การอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการโรดโชว์นี้ ถูกจัดขึ้นเพื่อรองรับผู้ประกอบการและแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศ โดยครอบคลุม 4 ภูมิภาค ได้แก่นครศรีธรรมราช ภาคใต้ นครราชสีมา ภาคอีสาน เพชรบุรี ภาคกลาง เชียงใหม่ ภาคเหนือ โดยครั้งนี้จัดขึ้น ณ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้ประกอบการด้านสถานประกอบการที่พักขนาดเล็ก ธุรกิจนำเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว และชุมชนท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า 100 ราย ตลอดงานมีทั้งผู้เชี่ยวชาญและเครือข่ายพันธมิตรจากหลายภาคส่วนเข้าร่วม มาให้ความรู้และแสดงความพร้อมในการยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่มาตรฐานสากล ภายในงานมีความเข้มข้นและหลากหลาย อาทิการบรรยายหัวข้อความสำคัญของตราสัญลักษณ์ Thailand Good Travel และแนวคิดใบเบิกทางสู่ตลาดสากล รวมถึงกิจกรรมโค้ชชิ่ง โดยผู้เชี่ยวชาญพี่เลี้ยงที่ได้รับการฝึกอบรมพร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปกลุ่มย่อย และการทำความเข้าใจกับ Standard and Coaching System ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกลางสำหรับการรายงานด้านความยั่งยืน ผู้เข้าร่วมจะต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดของธุรกิจและแนบหลักฐานประกอบการดำเนินงานด้านความยั่งยืนต่างๆ เช่น แผนการพัฒนา การจัดการทรัพยากร และการอนุรักษ์ธรรมชาติ ระบบนี้เป็นเพียงเครื่องมือให้การประเมินมีความชัดเจน ตรวจสอบได้ แต่ยังเป็นฐานข้อมูลที่ใช้ในการยืนยันข้อมูลเพื่อขับเคลื่อนความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยวของประเทศ เพื่อสะท้อนความมุ่งมั่นของผู้ประกอบการไทยในด้านความยั่งยืน และเป็นจุดเริ่มต้นเข้าสู่การรับรอง Thailand Good Travel และก้าวต่อไปสู่การประกวด Top 100 Green Destination Good Travel Story Competition ในอนาคต การจัดโรดโชว์ ณ จังหวัดเพชรบุรีประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย ด้วยจำนวนผู้ประกอบการและแหล่งท่องเที่ยวที่เข้าร่วมมากกว่า 60 คน แสดงถึงความมุ่งมั่นที่ชัดเจน เข้าสู่กระบวนการรับรองมาตรฐาน Thailand Good Travel แรงขับเคลื่อนที่สำคัญนี้ถือเป็นหนึ่งในเฟืองสำคัญ ที่จะช่วยต่อยอดศักยภาพผู้ประกอบการไทยต่อเกณฑ์ความยั่งยืนระดับสากล พร้อมเสริมสร้างศักยภาพให้ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย พร้อมก้าวสู่ยุคใหม่ของโลก และส่งเสริมศักยภาพสมาคมในการขับเคลื่อนอย่างยั่งยืนต่อไป นักธุรกิจและคู่สามีภรรยาแก้บนพระอุปคุตหลังได้พรตามขอค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาวันที่ 27 ตุลาคม 2568 ที่บริเวณวิหารพระอุปคุตหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ริมชายหาดทะเลอ่าวประจวบ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้จัดให้มีการฉายหนังภาพยนตร์แก้บนถวายให้กับพระอุปคุต เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ได้ดูเพื่อความบันเทิง หลังจากที่คู่รักหนุ่มสาววัย 30 ปี อาชีพขายประกันประสบความสำเร็จยอดขายทะลุเป้ากว่า 7 ล้านบาท ซึ่งได้ยอดมากกว่าปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาถึง 1,500,000 บาท จึงได้นำหนังภาพยนตร์จำนวน 2 เรื่อง พร้อมพวงมาลัย 2 พวง และน้ำแดงขวดใหญ่ 9 ขวด กล้วยน้ำว้า 2 หวีมาถวาย เพื่อเป็นการแก้บนตามคำที่ได้เคยอธิษฐานขอพรไว้กับพระอุปคุต นายอิทธิศักดิ์คงธนาทรัพย์อายุ 32 ปี หรือคุณแก๊ป และนางสาวนันทนังนวลศรีอายุ 30 ปี สองสามีภรรยาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองทั้งสองคนได้มาแก้บนกับพระอุปคุตปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้ว โดยรอบนี้เป็นครั้งที่ 2 ของปี ซึ่งรอบแรกได้แก้บนถวายไปแล้วในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งในปีที่ผ่านมาตนเองได้บนขอพรจากพระอุปคุตไว้ว่า ขอให้ทำยอดประกันได้ 2 ล้านบาท ซึ่งหลังจากนั้นตนเองสามารถทำยอดขายประกันได้เกินเป้ามากถึง 6 ล้านบาทในปีพ.ศ. 2567 ซึ่งก็ได้แก้บนไปแล้ว 2 ครั้ง โดยในแต่ละครั้งจะฉายหนังครั้งละ 2 เรื่อง เนื่องจากสถานที่ถูกจำกัดให้ฉายได้แค่ครั้งละ 2 เรื่อง ซึ่งตนเองต้องใช้วิธีทยอยแก้บน โดยมีการบนไว้ทั้งหมดใน 1 ปีจำนวน 4 เรื่อง และหลังจากที่ได้มีการแก้บนไปในแต่ละครั้ง ตนเองก็จะอธิษฐานขอพรเพิ่ม ขอให้สามารถทำยอดขายได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม ก็จะนำเครื่องเซ่นไหว้พร้อมหนังภาพยนตร์มาถวายท่านอีก ซึ่งตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. 2568 จนถึงขณะนี้ ตนเองสามารถทำยอดขายประกันได้มากถึง 7.5 ล้านบาท วันนี้ตนทั้งสองจึงได้นำหนังภาพยนตร์มาฉายอีกจำนวน 2 เรื่อง พร้อมกล้วยน้ำว้า 2 หวี น้ำแดงขวดใหญ่ 9 ขวด และพวงมาลัย 2 พวง มาแก้บนถวายพระอุปคุต ขณะที่นายรวีโรจน์วรศักดิ์ทิติกุลหรือคุณเอ นักธุรกิจหนุ่มส่งออกสินค้าหลากหลายชนิด ได้พาครอบครัวนำกล้วยหอมจำนวน 999 หวี พร้อมด้วยน้ำแดง 999 ขวด และพวงมาลัย 999 พวง มาแก้บนถวายให้กับพระอุปคุต หลังจากก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วได้มากราบไหว้อธิษฐานขอพร ขอให้ธุรกิจส่งออกสินค้าของตัวเองประสบความสำเร็จ ฝ่าฟันให้ผ่านพ้นวิกฤต หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโรคระบาดโควิด-19 ที่ผ่านมา ซึ่งโดยปกติตนเองเป็นคนที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาในตัวขององค์หลวงปู่พระอุปคุตอยู่แล้ว และชอบเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทำบุญในหลายสถานที่หลายจังหวัดอยู่แล้ว และเมื่อ 1 ปีที่ผ่านมาตนได้มากราบไหว้ขอพรบารมีจากหลวงปู่พระอุปคุต หลังจากนั้นธุรกิจของตนเองก็ดีขึ้นประสบความสำเร็จ จึงได้นำสิ่งของต่างๆมาแก้บนถวายตามคำที่เคยได้อธิษฐานไว้ จึงอยากฝากถึงพุทธศาสนิกชนทุกคน ลองมากราบไหว้กันดู แต่อย่าคาดหวังตัวเราต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย ซื่อสัตย์ต่อธุรกิจของตนเอง และมีสัจจะกับลูกค้า ซึ่งถ้าหากเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและมีความซื่อสัตย์แล้ว คิดว่าหลวงปู่พระอุปคุตท่านคงจะเมตตาช่วยเหลือ และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ